ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ช่อง YouTube ศีขรภูมิทีวีเนี่ยครับเดินทางมาที่ศาลหลักกิโลนะครับ วันนี้นะครับสิพามาเบิงเลขเด็ดๆนะครับแล้วก็มาจุดบั้งไฟนะครับมาจุดบั้งไฟถวายศาลตาเซ
เลขจะเป็นเลขอะไร
ยายมีแล้วก็ตาจันนะครับ
เป็นเลขอะไรเอาไป
อ่ะ
อ่า
ไปดูกัน
ไป
เราสิพาไปเบิงนะครับพาไปเบิงเขาจุดบั้งไฟก่อนเนาะ
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปดูนะ
เดี๋ยวสิพามาเบิงเลขเด้อครับ
พากันไปดูบั้งไฟแต่ต้องซื้อมาครับ ซื้อมาถวาย
อ่ะนะครับบั้งไฟถวาย
ออกไปตั้งพูนตั้งพูนมันมันมันทายเห็นพูนตั้งพูน
เอ็นไม่พี่มันสิไปตกใส่รถเขาพูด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 ตรงหน้าพูด
เอาเห็นยังไงนะ เออ
เอ้าพี่พี่ไหมเออ
อืม
ฮะ เอาสั่นเลยบ่
โอ้ มันมันแดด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 
โอ้ยจันยาเอาหนีละแต่ยิ่งแต่นี่ดูเวลาด้วยกันนี่นี่
มันแดด
มานับมานับด้วยกันดีกว่าครับเราครับ
โอ้ต้องสูบยาก่อนตัวนี้
โอ้ต้องสูบยาก่อนตัวนี้
ต้องสูบยาก่อนตัวนี้
อ่ะ
โอ้
ขึ้น สูงสูง ให้ลงซาซา
ทำเวลา
ทำเวลาได้หลายๆเด้ออาจารย์ยาเด้อ
ครับเวลานะ
สาเดี๋ยวผมสิจับนะจับเด้อสามสองหนึ่งไป
ไปจังไหน
หนึ่งสอง ไป
เอาแล้วครับมาแล้วครับ
สามสองไปเอาไปแล้วครับ
เขาแล้วเขาแล้วเขาแล้วอย่าสู้ได
โอ้
อู้
ไปแล้วครับพูนพูนโอ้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 โอ
ตก ตูด
้ตุ๊บ
ตุ๊บ
หยุดแล้วครับ
จำดินครับจำดิน
หยุดแล้วครับ
หยุดแล้ว
นี่มันจังไดนี่แบบนี้
หนึ่งสองเก้าสี่
สิบ หนึ่งสอง
สิบสองวินาที
สิบสองวินาที
สิบสองจุดเก้าสี่วินาที
จรวดจรวด
สิบสองจุดเก้าสี่เอ้าเนี่ยเลขจรวดบทตัวนี้
จรวดอีกแล้ว
โอ
หนึ่งสอง้เก้าสี่
สิบสองเด้อพี่น้อง
สิบสองจุดหนึ่งเก้าสี่เอาบังที่สองบังที่สองจะเวลาเดิมไหม
อ่า
รถสีแดงเมื่อกี้แหละ
ฮะ
รถสีแดงเมื่อกี้อ้าวเอาเอาเอา
เอาเดี๋ยว เดี๋ยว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 ให้ reset ก่อนให้
รุ่นอีกเทือนึง
reset ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
พิมพ์พิมพ์เข้ามาหน่อยพิมพ์มาหน่อย
รีอ้าวอ่ะ
หนึ่งหนึ่งสองจุดเก้าสี่
หนึ่งสองจุดเก้าสี่
เอาว่าอีกเนี้ยว่าอีกเนี้ย
หนึ่งสองจุดเก้าสี่
หนึ่งสองจุดเก้าสี่ครับเมื่อกี้หนึ่งสองจุดเก้าสี่
เอาบังที่สองครับ ขอให้ ขึ้น
สูงสูง
สูงสูงลงซาซา
ได้เวลาหลายๆ
ทำเวลาได้หลายๆเด้ออาจารย์ย่าเด้อหนึ่งสามสองหนึ่งไป ไปครับ
รถ
ไป
โอ้ โหขึ้นงามตัวนี้ขึ้นงามขึ้นงาม
โอ้ขึ้นงามตัวนี้ขึ้นงามแห้ง
ว่านี่ขึ้นงามขึ้นงาม
ไปแล้วไปแล้วไป
ขึ้นงามแห้งโอ
ว่านี่สิได้
แล้วไปแล้วแล้ว
้
นานดู
โอ้หายล่ะ
หนึ่ง
โอ้ยหายล่ะเห็นบ่ล่ะ
สอง
เห็นไหม
สาม
อ่าอ่าดูดูดูมือดูมือ
สี่ ห้า
วีด
อ่าอ่าลงลงหรือยังลงหรือยังลงหรือยังปึ๊บ
ตก
โอ้
ว้านี่พ่อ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 จังไดอีกนี่
ผม
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
ห่วย
หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง
ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง
หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง
หนึ่งเก้า
สิบเก้าวิได้หลายกว่าวังหนึ่งวังหนึ่งได้สิบสองวิ
อ่า
เออ เบอร์หนึ่งสิบสอง
หนึ่งสองหนึ่งสอง
แมน
เก้าเก้าสี่
หนึ่งเก้า
เออ
หนึ่งสองหนึ่งเก้า
สิบสองจุด หนึ่ง
สี่
เก้าสี่
เก้าสี่
อ่า
หนึ่งสอง
หนึ่งสองจุดเก้าสี่
อ่าเก้าสี่ครับ
งวดที่แล้ว งวดนี้หนึ่งเก้า
บางนี่บางนี่
วางนี่วางนี่
จุด
อืม
ขอบคุณหลายๆเดี๋ยวจะพา
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆขอบคุณอาจารย์ยานะครับที่จุดบั้งไฟให้กับ
จะพาทุกคนไปดูนะครับพาทุกคนไป
อาถวายตาเซ่เนาะถวายยายมี่ถวายตาจัน
จุดแล้วจุดแล้วไปจับให้ให้เขาเนี่ย
หลักกิโลให้โชค
จกไหหรือจะไปเคาะ
อาจารย์ยาจะไปเคาะเคาะตรงไหนเนาะนี่เนาะเดี๋ยวนะครับไปหลุนเบิ่งอาจารย์ยาจะไปเคาะหมองจังไดเนาะนี่เนาะ
อาจารย์ยาจะไปเคาะหรือจะไปจังใดเอามาเบิ่งกันนะครับ
นะ อ่ะต้องเบิ่งกันนะครับ
สิไหจังใด
จะเป็นจังไดเดี๋ยวเดี๋ยว
จับไหหรือจังใดเราจะไปเคาะเอง
สิแม่นบ่จับให้ <laughs>
เมื่อกี้ หนึ่งสองสี่เก้ากับ
ชมเด้อนี่ไลฟ์สดให้เบิ่ง ไลฟ์สดโอ้ยจะไปเคาะยังไงนี่
อ่าหนึ่งเก้า
อยู่ในนี้นะครับ อยู่ในนี้
อยู่ในนี้อยู่
ครับ
อันนี้เลข
ตรงนี้เรียกอาจารย์ยา
จับเอาเองครับ จับเอาเองผมผม
อันนี้คือเลขอาจารย์ยาใช่ไหม
ครับจับเอา
หนึ่ง
อาจารย์ยา
อ๋
เองครับ
ฮะ
หนึ่งสองดิจับเอา
อ
จับเอาเองครับ
หนึ่งสอง
จับเอาเอง
อืม
ไหนให้จับยังไงเนาะอาจารย์ยาเนี่ย
จับเอาเองครับ
จับเอาเองเอาเลขแปดออกก็หนึ่งสองเจ็ดบ่
หนึ่งสองเจ็ดนะหนึ่งสองเจ็ด หนึ่งสองเจ็ด
ห้วยเสลยเลขไปยังเสลยเลขไปยังว่าเลขตัวใดเนาะเนี่ยนะ
ยังครับจับเองครับ
จับเอาเองแต่เอาเลขแปดออก
ให้จับเอง ไหนชี้อีกดิรูปสิรูปสิอาจารย์ยารูปให้หน่อย
สามตัวก็หนึ่งสองเจ็ด
สองเจ็ด
หนึ่งสองเจ็ดหนึ่ง
นี่ตรงนี้ไม่รูปบ่
หนึ่งสองเจ็ดบ่
สองแปดไปเลย
หนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสองแปดไปเลยคุณแม่ว่า
อาจารย์ยา ไหนตรงไหนด้วย
เมื่อไปทางนู้นก็เอาหนึ่งห้า
โอ้
อ่า
หนึ่งห้ามัน
ด้วยนี่ด้วย
ยังไม่ออก
โอ้อาจารย์ยา
หนึ่งห้าหนึ่งห้า
แม่รักหนึ่งห้า
คุณแม่รักหนึ่งห้า
ยังไม่เข้า
อ๋อ
ฮะ
หนึ่งกับห้าบ่
เดือนหนึ่งกับห้า
ยังไม่เข้าเลย
แม่บอกว่าเหลือหนึ่งกับห้า
ยังไม่เข้าเนาะ
ยังไม่เข้า
ยังไม่เข้า
ยังไม่ออกเนาะ
ยังไม่ออก
เออจะมางวดนี้แหละ
มางวดนี้แน่นอน
จะมางวดนี้ มันใจคักๆเด็ก
นั่น
จะบะเชงเลย
อืม
คุณแม่คุณแม่ตะโปะเป็นเกือบหมดถึงใดแล้ว
หนึ่งสิบห้านี่
อืม
เชียงเลยเนาะแม่
ใจไม่ได้เลยก็
เมน
ฟัน
เราแล้วมันเติม
เตนเลยคุณแม่บอกจริงๆ
ไปที่มุนไม่
เออ
เลยนะ
เทิน
อืม
งวดนี้เป๊ะๆเลยเนาะ
เป๊ะๆเลยเนาะ
เป๊ะๆเลยเนาะหนึ่งห้านี่
เมนเตนเลยเมนเตนเลยหนึ่ง
เออ
หนึ่งหนึ่งห้าเมนเตนเลยแต่เจ้า
หนึ่งห้า
อืม
หนึ่งห้าจริงๆนะ
อื ม
แม่บอกว่าหนึ่งห้าจริงๆ
ตาจุยเนาะ
อ่ะออยายตาจุย
เดี๋ยวลุงตาจะช่วย
ยายจันทร์ซีดิ
อืม
จุยโต
ช่วย
เนาะ
โจรางวัลที่หนึ่ง
ให้ถูกรางวัลที่หนึ่งั
คร บ
และซื้อลอตเตอรี่เลยบอกถูกรางวัลที่หนึ่ง
ขายอยู่หน้าเซเว่นใหม่จอมพระ
ยายขายด้วยนะ
โอ้
ยายขายลอตเตอรี่
ขาย
ขาย
แล้วจะ
ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่
ถูกยัง
ด้วย
ด้วย
ไงก็ยายขายคนอื่นเนาะ
เดี๋ยวก็ไว้ตัวเอง
ตรงไหนขายอยู่ตรงไหนยาย
หน้าเซเว่นใหม่จอมพระ
หน้าเซเว่นใหม่จอมพระ เกิดเข้าไปเหมาของยายทำยังไงนี่
เอาไปเหมาเลยมั้ย
หน้าเซเว่น
ไปเหมาเลย
อืม
หน้าเซเว่นใหม่จอมพระ
ที่ตรงมาจากบ้านอภูก็ตรง
อ๋อคุณ
ครับผม
อืม
ยายขายอยู่นู่น โอ้ยขายให้เขาเลยจะได้รางวัลที่หนึ่งโบขายเขาหมดเก็บไปด้วยเด้อเก็บรางวัลที่หนึ่งไว้ให้
เขาก็ เขาก็รางวัลที่หนึ่งไปหมดตีแบบนี้เนาะ
แกไปแล้วนะอาดลาดอาดลาดไหนนะโจกองค์สี่สิบห้า
มาได้คิวไม่ได้เลยเนี่ยมา
ไม่ได้
อืม
ถึงองค์ห้าสิบออกมาตรงๆกันไม่เคยชัดขนาดนี้
โอ
โอ
เลยเนาะ
้ยแส้ดงว่า
ยเนาะเสียดาย
จะบะแชง
ดวงแกจะ
เนาะ
เลย
มาได้นี่
อืมมุมเต้นเลยพี่ดา
โมเมนเตนเลย
แต่องค์ที่ห้าสิบ
ยาย ยายยายล้วงไหให้ผมหน่อยสองตัวขอสองตัว
เด็ก
ยายจุให้ให้ผมหน่อย
เออจก จกแน่ขอสองตัวนะ
โอ้ยมาจับไอ้กีตู้แม่แม่จับไอ้กีลื่น
ลองลองมือมั้ย
อืม
ลื่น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 
เราเบอร์เนาะมัน
อืม
ยายยายยายจับหน่อยเร็วเร็วเร็ว
เออแต่จับเต้า
จับดู มา มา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 
เพื่อเขาตรงๆเนาะมันหมานเนาะ
เออ เออดูเหมือนดูเหมือนคุณแม่จะมีเซนส์นะ
โอ้ย
คุณยายจะมีเซนส์นะ
ดิ เออ
เพราะว่าแกชอบ
อธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อน
หรือกรอรู้จะ
อืม <laughs> ยกเออโห
แกจะยกไหนะยกไหวนะ
ยกไหขึ้นเลยเหรอ ยกไหวด้วยนะเนี่ย
ท่านผู้ชมแม่
อธิษฐาน อธิษฐานแล้วบ่
นะครับโอ้ย
สาธุโอ
ยกไหไหว้ดิ
คนเจ้า
อืม
งามงามแดด
อืม สาธุเด้อ
เลยจ้ะ
ฮะ
วันห้า
หุย
เป็น
ไปเลย
เป็นเลขห้า
เอ้าทำไมแตก
เลขห้า
เฮ้ยเป็นเลขห้าจริง
ว่าบ่แม่นหนึ่งห้าบ่นั่น
เป็นเลขห้า
ๆเป็นเลขห้าด้วยนะ
โอ
โอ้้ เลขห้า
ได้ก็ได้ก็ได้หน่อเล็กหนึ่ง
อืมครับ
อ่ะ พิมพ์กันเลขห้าไว้ก่อนนะ
ไว้ก่อนไว้ก่อนแม่ห้าก่อนเอาไว้ข้างนอกก่อนไว้ข้างนอกก่อน
อ่า
อืม
อืม
อ่ะอ่ะคุก
คลุกมือเอามือ
แกจะ reset นะ
มือ
มือเขย่าหน่อย
อ่า
ตาเซตาจันเป็นสักขีพยานได้อีกเหมือนเดิม
ได้อีก
ได้เลขอะไร
ตัวอะไรอีกครับ
ตัวเลขอะไรเนี่ย
มา
สาม
ตัวอะไรอย่างนั้น
ฮะไม่รู้ สาม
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 เอาเอาให้สื่อดูด้วย
สามครับ
ห้าห้าสามห้าสาม
สาม
ห้าสามเลขดังอีกแล้วว่างั้น
ห้าสาม
อืม
ไม่มีปัญหาเนาะ
เป็นเอง
ห้าสาม
เอาได้เอา
เห็นแค่นี้แหละ
ไม่รับรู้เลยไม่รับ
ขอสองตัวให้สองตัว
ทำไมมีแต่ทะลุฮะ
มีแต่รูรูเนาะ
เออ
โอ้มันโดนไฟครับมันโดนไฟ
อืม
ไฟ ไฟ ไฟจิ้ม
อืมไฟธูป
ไฟจิ้มไฟทูบ
เอ
เออ
มันรูรูแม่บอกว่า
สงสัย
อืม
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
แค่นี้พอ
สาธุเด้อ
พอแล้วพอแล้วแม่บอกว่าแค่นี้พอ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเอา
อืม
เอาสองตัวเลย
สองตัวพอเอาสองตัวพอ ห้าสาม
ห้าสามห้าหนึ่งเลขของแก
ห้าสามเด้อห้าสามห้าสามห้าหนึ่ง
ห้าสามฮะ
ห้าสามกับห้าหนึ่ง
ห้าสามถูกถูกบ้านเลขที่ตาจันครับ
เลขแก แกชอบ
ชอบ
บ้านเลขที่ตะจันเลย
แม่บ้านเลขที่ตาจันเลยสามห้าห้าสามน่ะ
โอ้สามห้าสามเจ็ดห้าเนาะ
อืม
เออบ้านตาจันที่ถูกทุบไป
นี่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 มัน
เนี่ย
อ๋อ
อืม
นู่นนู่นนู่นบ้านตาจันเลขบ้านเลขที่สามสิบห้าถูกทุบ
เออนี่นี่เออ
ตาจันให้ตาจันเป็นคนให้
ลูกมันยังไงอยากมานะ
สามห้าเจ็ดห้า
อืมนี่บ่
เลข
บ้านเลขที่
เลขสาร เลขบ้านเลขที่
โอ้
นะอ่ะนะครับก็ขอบคุณทุกคนแล้วกันนะครับขอบคุณการ
ตาจันบอกว่าหันมาดูบ้านของคอยแนวเนี่ย
ติดตามขอบคุณทุกการ
อืม
ลูกให้หลานเด้อให้ลูกหลานได้เห็น
อ่านะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับคนละไลค์คนละแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่อง YouTube ศีขรภูมิทีวีด้วยนะครับ
ได้ยินตรงกัน
ฝากว่าบุญเด้อครับพี่น้องครับวันที่สิบสองนะครับสิบสองกรกฎาคมนะครับตรงกับวันพุธเด้อครับตั้งแต่เก้านาฬิกานะครับจนถึงสิบสองนาฬิกานะครับ ตั้งแต่สามโมงเช้านะครับจนฮอดเที่ยงนะครับ มาเอาบุญแล้วก็เอาโชคนำกันเด้อครับแล้วก็มาม่วนนำกันนะครับเราจะขึ้นศาลนะครับขึ้นศาลใหม่นะครับขึ้นศาลใหม่ในเวลาเก้านาฬิกาเป็นต้นไปนะครับสำหรับวันที่สิบสอง วันพุธที่สิบสองนะครับกรกฎาคมนะครับอาจจะพิธีโดยปู่เทพนะครับแล้วก็อาจารย์แมวเด้อครับเด้อ ให้มาน้ำครับจะมีรถแห่ด้วยเด้อครับพี่น้องครับให้มาเบิ่งมามวนมายินน้ำกันครับพี่น้องเมื่อนั้นนะครับแต่แต่เช้าฮอดเที่ยงเด้อพี่น้องครับผมเพื่อที่ว่าเป็นภารกิจนะครับ ขอให้มานะครับมีรถแห่นะครับ สิบสองนะครับที่จะถึงนี่นะครับให้ พี่น้องนะครับออกมาชมมามวนน้ำกันนะครับมาเอาบุญเอาโชคนำกันเด้อครับพี่น้องครับผม
อยากได้กรรไกรตัดผมเออ เอ๊ะอยากได้กรรไกรตัดผม
ลืมรถแห่ธนพลซาวเอกชัยมิวสิกบ๊อบหนึ่งฤทัยสายลักเด้อพี่น้องครับผม
เดี๋ยวผมไปเอากรรไกรมาให้ก่อนกรรไกรอยู่ในรถ
ให้มาเบิง มาแย่งน้ำกันครับผม
เมื่อวาน
อ่านะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ
ผมไปหากรรไกรมาให้แล้วนะครับ
ขอบคุณที่เข้ามาชม
หากรรไกรมาให้แล้ว พร้อมสู้ด้วย
สดๆเลยนะครับที่ช่อง YouTube ศีขรภูมิทีวีนะครับก็ขอให้เอฟซี
พร้อมด้วยปากกาเมจิกที่ให้เพิ่นเขียนเลขเขียนเบอร์
ทุกๆท่านนะครับจงประสบผลสำเร็จ ลำลำรวยๆเงินทองทุกๆท่านนะครับ
ว่างไว้นี่
ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับสามตัวสองตัวท้ายในวันที่
ว่างไว้ให้ตาเซ่เจมี่ตาจันบอกว่าอยากได้กรรไกรตัด
สิบหกกรกฎาคมนะครับ สำหรับพี่นี่นะครับมาขอลง
ผมขอไปวางไว้ข้างในดีกว่า
ไลฟ์สด แต่เพียงเท่านี้นะครับขอให้ลำลำรวยทุกท่านนะครับ คำลาสวัสดีนะครับ